สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากิน นี่ก๋วยเตี๋ยวนำตกเส้นบะหมี่เหลืองนะจ้า นี่ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มากินกันเลยจ้า มื้อนี้มีข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบ มา พี่น้องมาแซ่บๆ ด้วยกันเลย ก๋วยเตี๋ยวนำตก กระเทียมเจียวหอมๆ มีใส่โหระพาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ มีแคบหมูกรอบๆ แซ่บมากเลยพี่น้องเอ๋ย ขนมเกรียบกุ้ง อร่อยดี แซ่บดี เส้นบะหมี่ บะหมี่เหลืองนะจ๊ะเนาะ นี่ บะหมี่เหลืองยั่วๆ เลยจ้า นี่ โอ้ย แซ่บนัว ลูกชิ้นก็เยอะๆ เลย กินแล้วก็เอาติดคางพี่น้องเอ้ย จะเอาไปฝากผู้หนุ่มมั้ง สุดยอด สุดยอด ลูกชิ้น จินปรุงมาแล้วเนาะจ้ะ ใส่ถั่วลิสงคั่วด้วย กระเทียมเจียวกากหมู ขนมเกรียบกุ้ง มาแล้วจ้า มากินบะหมี่นำกัน ซดน้ำมันฮ้อนเลย ลูกชิ้นเต็ม ลูกชิ้นเต็มชามเลยพี่น้องพุ้นนะ มา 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 แซ่บๆ เลย บะหมี่เหลืองยั่วๆ เลยจ้า พุ้นนะ กรอบดี ข้าวเกรียบกินกับส้มตำเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเกรียบกุ้ง พุ้นนะ ลูกชิ้นน่ะ <laughs> โอ้โห เส้นมันอลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ๋ย มาเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆ นำกันเด้อ เส้นสะใจไปเลยพี่น้องเอ๋ย สุดยอดไปเลย สุดยอดเลย ข้าวเกรียบ ลูกชิ้น แซ่บๆ พี่น้องเอ๋ย หอม กรอบๆ เลยค่ะ แบบ อิ่มเลยพี่น้อง ชามบักใหญ่บักยักษ์เลย ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่นะจ๊ะเนาะ จินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า